วานนี้ที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาท องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม กระบี่เกม ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและจังหวัดกระบี่ร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแข่งขันกีฬาจำนวน ยี่สิบห้า ชนิดกีฬา และ สอง กีฬาสาธิตมีนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้ควบคุมทีมจาก สิบ เขตทั่วประเทศเข้าร่วมจำนวน หกพันสี่ร้อยสิบหก คน สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกรมพละศึกษา เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครั้งแรกใช้ชื่อว่าการแข่งขันกรีฑาฟุตบอลนักเรียน อายุไม่เกิน สิบแปด ปีโดยภายหลังมีการเพิ่มชนิดกีฬาและเปลี่ยนชื่อเป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ และได้มีการพัฒนาและกระจายการจัดการแข่งขันออกไปในส่วนภูมิภาค พิจารณาให้จังหวัดต่างๆที่มีความพร้อมหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้การกีฬามีความก้าวหน้าและเป็นที่นิยมในทั่วประเทศโดยให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้มีโอกาสพัฒนาสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์และมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละ มีวินัย มีความอดทน มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาการกีฬาเพื่อความเป็นเลิศให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีทักษะทางทางการกีฬาชนิดต่างๆอยู่แล้ว ให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นเพื่อก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนของประเทศในระดับเยาวชนและระดับชาติต่อไป